สวัสดีครับ อาจารย์พงษ์สักยันต์ของเก้าธัญบุรีปทุมธานีครับผม วันนี้จะพามาดู การเขียนยันต์หนุมานผีสิงนะครับ โดนลูกศิษย์ถามมาเยอะ ว่าเขียนแต่รูปเสือ ไม่เขียนหนุมานบ้างก็เลยวันนี้ก็เลย มาเขียนหนุมานแล้วก็ ลงเอาไว้ให้ดูกันนะครับ เพื่อจะมีคนชอบสายหนุมานนะครับ หนุมานผีสิงนี้ก็จะมีพุทธคุณหลากหลายนะครับ มหาอำนาจตบะเดชะ เสริมบารมีนะครับ แคล้วคลาดกันภัย นะครับ และยังมีเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์อยู่ในตัวด้วย ซึ่งตามเนื้อเรื่องแล้วหนุมาน <coughs> เป็นทหารเอกของพระรามนะครับ แล้วก็จะมี ภรรยามากมาย ไปรบที่ไหนก็จะมีภรรยาที่นั่นนะครับ ก็ ขึ้นชื่อว่า ทำเสน่ห์ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็สรรพคุณก็ค่อนข้างจะครอบคลุมหลายหลายอย่างนะครับ สำหรับคนที่ชอบก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับ